สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ พอดีเรา น้องจ๋าย่าจ๋าพาปลูกเคยส่งแชมพูสระผม มาให้เรา พอใช้แล้วมันก็จะติดใจก็เลยต้องสั่งซื้อน้องเขา ใครอยาก รู้ เรื่อง แชมพูสมุนไพรไปที่ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะจ๊ะ แล้วถ้าได้ลองใช้ และได้ลองใช้พวก ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ สกัดจากธรรมชาติ จะติดใจนะ เนี่ยเราเลยต้องสั่ง ของน้องจ๋า มาใช้อีก นี่ โอ้ดูสิ ส่งมาให้พี่ปลูกอีกนะ จะกะจะไม่ให้พี่ต้อมยอมแพ้ใช่ปะ หอมแบ่ง <laughs> ขอบคุณมากๆนะจ๊ะน้องจ๋า อันนี้สบู่ เดี๋ยวพี่จะลองใช้ดูนะ อันนี้ ลาเวนเดอร์มะนาว ลาเวนเดอร์น้ำผึ้ง อันนี้ เอาไว้กินเนาะแต่พี่คลายฝาไปแล้วนะ พี่คลายฝาเรียบร้อยแล้วไม่มีแก๊สแล้ว แล้วพี่ก็จะมาทำคลิปนี่แหละ ขอบคุณมากที่แถมมาเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เรา ใช้ดีสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันสกัดจากธรรมชาติเนี่ยทำมาจากธรรมชาติอ่ะมันจะเป็นสินค้ามันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วถ้าใช้ดีแล้วจะบอกต่อเข้าใจคำว่าสินค้าใช้ดีแล้วบอกต่อไหม ถ้าใช้ดีแล้วบอกต่อแทบจะไม่ต้องไปแบบไปเสียเงินโฆษณา ในสื่อต่างๆเลยนะรู้ป่ะ แต่ถ้าขายแล้วก็ต้องมีการ โปรโมทสินค้า เดี๋ยวพี่จะช่วย สนใจให้ไปดูพวกนี้จะมีที่ช่องย่าจ๋าพาปลูก จะมีบอกว่าส่วนผสมอะไรบ้าง เพราะว่า พวกนี้ จะแบบช่วย ลดการสะสมของสารเคมีบนหนังศีรษะ บำรุงรากผมช่วยให้รากผมแข็งแรงป้องกันผมร่วง ผมบางช่วยให้ผมดกดำ ขจัดรังแคได้นะ และแก้อาการคันศีรษะ รักษาผมเสียผมแห้งแตกปลายช่วยให้ผมนุ่มนี่แหละเดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำไมถึงต้องสั่ง เพราะผมพี่นุ่ม ผมเรานุ่มมาก พี่สาวมาจับผมเราตอนที่พาแม่ไปหาหมอ พี่สาวยังบอกเลยผมนุ่มมากเลย แล้วก็มีน้ำหนักจัดทรงง่ายด้วย นี่แหละที่สาเหตุที่เราจะต้อง ตัดสินใจสั่งซื้อ น้องจ๋ามาอีกทั้งหมด6 ขวด ใครสนใจนะไปที่ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะจ๊ะ มันทำให้ เราใช้แล้วมันใช้แล้วดีเข้าใจป่ะ ก็เลยอยากจะบอกต่อเนี่ยผลิตภัณฑ์พวกนี้ ถ้ายาจ๋า ไปขึ้นทะเบียน ขออนุญาตขาย รับรองได้พี่ว่าขายดีมากเลยเนี่ย คือต้องคนลองใช้ดูนะ ต้องคนได้ลองทดลองใช้อะ แล้วจะติดใจแล้วจะต้องสั่งซื้อแบบเรา เนี่ย เห็นไหมใช้ดีแล้วบอกต่อสินค้าที่ใช้ดีแล้วบอกต่อ เดี๋ยวนี้จะลองเดี๋ยวนี้พี่จะลองชิมดู เอ้ยไม่ใช่ชิมบ้าเปล่านี่มันสบู่ไปชิมได้ไง <laughs> แล้วเธอรีบอัดรีบอัดกลัวฝนตก <laughs> นี่สบู่แตงกวาฮะ เอ้ยสบู่ตำลึงเด็สบู่ตำลึงเด็ เนี่ยพืชผักต่างๆในบ้านอ่ะเนี่ยสามารถนำมาใช้ ทำแบบเนี่ยน้องจ๋าเขา เรียนเกี่ยวกับ น่าจะเรียนนะเรียนเนาะน้องจ๋าเรียน โรงเรียนเกี่ยวกับสมุนไพรนี่แหละ ตามศูนย์ผลิต พวกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกพืชสมุนไพร ไปติดต่อที่ช่องย่าจ๋าพาปลูกแล้วก็มีหลายอย่าง อันนี้เดี๋ยวเข้าตู้เย็นแล้วก็ชิมเลยอันนี้กินของกิน อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห อันนี้น้ำผึ้งลาเวนเดอร์ผสมน้ำผึ้ง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะไปชิม ต้องรีบอัด ไม่ใช่หรอกกลัวฝนมันตกมันหึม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 แต่มันก็หึมมาบ่อยๆแต่ก็เลยไปทุกทีอะฝนน่ะ <laughs> เดี๋ยวจะลองเอาไปใช้ดู พวกเรานะ ไป ลอง จะมีหลายๆช่องอ่ะ ที่เขาทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับพวกพืชสมุนไพรต่างๆอ่ะลองไปดูแล้วก็ จะลองหัดทำดูหรือจะไปเรียนรู้กับศูนย์ต่างๆ ในเขตของ ตัวเองก็ได้ ใช่ป่ะมีหน่วยงานของรัฐน่ะนั่นแหละ ก็ลองไปหาดูไปเสิร์ชหาดูว่ามีที่ไหนบ้างที่เขาสอน สอนเกี่ยวกับพวกนี้แหละ ทำพวกสบู่เนี่ยอาบน้ำได้ด้วยใช้อาบน้ำได้ด้วย เนี่ย อาบน้ำได้ด้วยนะสระผมด้วยแล้วก็อาบน้ำ ใช้ฟอกตัวได้ด้วย นี่ คือใช้ดีแล้วต้องมาบอกต่อไงเข้าใจป่ะ เป็นคนที่ ใช้อะไรแล้วมันดีก็จะเอามาบอกต่อ เหมือนเมื่อก่อนที่เราไม่ใช่เมื่อก่อนหรอก สมัยสาวๆเลยแหละที่เราหมักผมด้วยน้ำมันมะกอกอะ ขวดละ5 บาทสมัยก่อนนู้นเนี่ยสมัย เด็กๆบางคนยังไม่เกิดเลยมั้ง เราใช้มาตั้งแต่สมัยสาวๆนะน้ำมันมะกอกพอมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมา เราก็เอาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนี่แหละเอามา หมักผม แล้วก็ทาผิวแล้วก็นวดหน้า ถ้าใครมีเครื่องนวดหน้าเวลาใช้น้ำมันมะพร้าวทาหน้า ก็ให้เอาเครื่องอัลตราโซนิกเครื่องนวดหน้าอะไรก็แล้วแต่เอามาผลัก เอามาวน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 ของเรามันจะประมาณ25นาทีใช่ป่ะไอ้เครื่องที่เราเคยให้ดู เป็นเครื่องอัลตราโซนิกที่เราใช้มานานมาก ใช้มาตั้งแต่อายุ35ตอนนั้นก็ยังเป็นรุ่น 3,900มั้ง ซื้อมา2ตัวแล้วก็นวดนวดหน้านวดประจำเลยใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะนวด เราว่าเอาอยู่อ่ะมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยเอาอยู่จริงๆนะ ขอให้แค่แบบขยันนวด ถ้าใครแพ้ก็หยุด ทำวันเว้นวันก็ได้ ถ้าไม่แพ้ก็ทำบ่อยๆอ่ะ ผิวมันจะตึง หน้าจะเนียนใส เลยจริงๆมันต้องขยันทำนะแล้วตัวเครื่องนวดหน้าเนี่ยมันจะช่วยผลัก พวกน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเข้าไปสู่ชั้นผิวหนังลึกลงมาหน่อย นั่นแหละต้องขยัน มันจะช่วยลดริ้วรอย ต่างๆได้เป็นอย่างดี เราเคยแบบช่วงที่แบบขี้เกียจทำอ่ะขี้เกียจทำอ่ะขี้เกียจนวดอะไรเงี้ยมัวแต่ทำช่อง YouTube ใช่ป่ะ ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาดูแลตัวเองอะไรเงี้ย ริ้วรอยต่างๆก็มาเพราะวัยมันมากแล้วอ่ะใช่ป่ะ ครึ่งศตวรรษแล้วอ่ะ55ปีเนี้ย ต้องนวดคอนวดหน้าด้วยเมื่อก่อนก็ พอแบบงานเยอะๆยุ่งๆแล้วไม่ค่อยได้ใส่ใจทุกอย่างก็เหี่ยวไปตามกาลเวลาครีมเอาไม่ค่อยอยู่หรอก ต่อให้ครีมดีๆครีมที่แบบเด้งๆเด้งๆอะไรเงี้ยมันเอาไม่อยู่หรอกนะมันต้องใช้ตัวช่วยมันต้องมีตัวช่วยต้องมีเครื่องอัลตราโซนิกถ้ามีเวลาก็ไป ยิงเลเซอร์ยกกระชับหน้าใส IPL ของเราก็มี IPL ด้วยที่สำหรับยิงให้หน้ามันใสใช่ป่ะก็จะมีตัวยิง IPL แล้วก็เครื่องนวดหน้าอัลตราโซนิก สองตัวเนี้ยถ้าขยันทำมันก็ชะลอวัยชราลงได้ คือถ้าขยันทำนะ มันก็สามารถชะลอวัยชราลงได้เป็นอย่างดี ส่วนคนที่เป็น ดารานักแสดงที่ดังๆแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่จนแบบ สารพัดที่จะทำอ่ะใช่เปล่าใช้เครื่องเลเซอร์ อันสารพัดที่ทำยกกระชับ ฉีดฟิลเลอร์ อะไรนะ โบท็อกซ์ ไฮฟูเนี่ยคือไปทำหน้ามาจนแบบหน้าตัวเองแบบเด้งมากเลยแล้วมาขายครีมเนี่ย เราไม่ชอบ เราบอกเลยว่ามันโฆษณาเกินจริง แล้ว ที่สำคัญ เสียงอะไร คือเราไม่ชอบเลยแหละ ไม่ชอบที่มาโฆษณาแบบใช้ครีมตัวนี้แล้วน่าจะเด้งเหมือนเขาอะไรเงี้ย เรามองว่ามันเอาเปรียบผู้บริโภคอะ พวกดาราดังๆเนี่ย มาโฆษณาขายครีมอะ แหกตาประชาชนนะบอกตรงรับไม่ได้หรอกกับเรื่องแบบนี้บอก คือไม่อยากพูดนะ ในฐานะที่เรา เรียน marketing มาเราไม่ชอบอะ มันเป็นการโฆษณาเกินจริง ถึงแม้บอกว่ามันจะเป็นแบบว่ากลยุทธ์วิธีทางการตลาด การตลาดแบบนี้ไม่ชอบ แหกตาประชาชนหลอกลวงประชาชน มันจะเป็นไปได้ไงครีมขนาดนี้ จะทำให้หน้าตัวเองแบบว่าจาก70มันเหลือแบบว่า40เป็นไปไม่ได้ ครีมกระปุกเดียวเนี่ยนะ อย่าทำแบบนี้ อย่าแบบโฆษณาเกินจริง สินค้ามาใช้เองแล้วบอกต่อเนี่ยอย่างน้องจ๋าเนี่ย บอกได้เลยว่าสินค้าใช้ดีแล้วบอกต่อ อะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ดีแล้วบอกต่อแล้วมันก็จะบอกต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันใช้ปากต่อปากอ่ะใช่ป่ะ เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ดีของผลิตภัณฑ์ที่จะต้องมีคุณภาพจริงๆไม่ต้องไป ออกสื่อโฆษณาแบบ ต่อวินาที10วินาทีปาเข้าไป500,000อะไรแบบนี้ไม่ต้อง คือบางอย่างบางสิ่งบางอย่างมันเกินจริง คือเราเรียน การตลาดมาเรามองเห็นอะไรที่มันเกินจริงไปเยอะมากอะ แล้วมันไม่ถูกใจ มันไม่ถูกใจคนอย่างเรามากเลย เพราะมันเป็นการหลอกลวงผู้บริโภค ซึ่งทำแบบนี้ บอกได้เลยว่า ไม่ดี ไม่ดีเอามากๆเลย ใช้ดาราดังๆมาโฆษณาบางทีแบบว่ากระปุกละไม่กี่ร้อยอย่างเงี้ย หน้าใสหน้าเด้งริ้วรอยหายหมดเลย ทำไมไม่ละอายบ้างอะฮะไม่รู้สึกละอายใจบ้างอะ ตาสีตาสาก็เชื่อไปดิใช่ป่ะ สงสารผู้บริโภค บอกตรง จะทำแบบนี้ หึมๆแล้วฝนมาหึมๆแล้ว แกะแล้วหอมมากเลยนะนี่ แกะออกมาแล้วหอมมากเดี๋ยววันนี้จะใช้แล้ว แพร่มเลยวันนี้ไหนๆก็ พูดเรื่องนี้แล้วพอดีเราเห็นในทีวี <laughs> เห็นมันโฆษณาในทีวีแล้วนึกแล้วโมโห <laughs> เหมือนเอาคนดังๆมาโฆษณาอะไรนะ เลขมงคลเหรอไอ้นี่ก็อีกไอ้นี่ก็อีก <laughs> เลขมงคลทำอย่างนี้ได้ยังไงเลขมงคล เสียงอะไรเดี๋ยวกัน เราแปลกใจว่ามีเสียงอะไร มีอะไรมาก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก อยู่ในเครื่องยนต์ นี่เราเอาไฟมาส่องไว้นะ จะต้อง เสียงอะไรมันมีปุ๊กปักปุ๊กปัก ได้ยินไหมฝนเริ่มลงเม็ดละ ได้ยินไหมจ๊ะ ได้ยินฝนละ ไปละ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน นะช่องทุกช่องให้ความรู้นะจ๊ะทุกช่องเลย ช่องเล็กช่องใหญ่นี่ให้ความรู้พวกเรานะ มือใหม่หัดปลูกนะ เพราะเราปลูกพืชผัก เราไม่สามารถที่จะปลูกทุกชนิดได้เข้าใจใช่ไหม เราไม่สามารถที่จะปลูกได้ทุกชนิด เพราะฉะนั้นหลายๆช่องเขาจะมีพืชผักต่างๆที่บ้านเราไม่มี แล้วก็แนะนำวิธีการปลูกให้เรา เป็นอย่างดี สำหรับมือใหม่หัดปลูก ไปแล้วจะรีบไปสระผม <laughs> ขอบคุณมากๆนะจ๊ะไปอุดหนุนได้นะอุดหนุน น้องจ๋าย่าจ๋าใครอยากได้ต้นไม้ไปอุดหนุนช่อง ทุกช่องที่ขายต้นไม้ อย่าลืมนะในช่องของเราเนี่ยหลายๆคนเนี่ยเขาจะขายต้นไม้ด้วย เพราะฉะนั้นไปอุดหนุนไปซื้อ เขาเรียกว่าช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจ ไปจริงๆแล้ว <laughs> จะไปสระผมกลับไปล้างหน้า <laughs> ขอบคุณน้องจ๋ามากนะจ๋า แค่นี้นะ